ผู้ใดกำลังมองหางัวท้องอยู่นะครับพี่น้องบ่ต้องไปจมว่า
ตรวจตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับ
ตรวจท้องให้เรียบร้อยบ่ต้องไปจมว่าซื้องัวไปแล้วได้งัวหมันผสมบ่ติดนะครับพี่น้องเอาตัวนี้ไปครับพี่น้อง อ่าบัดนี้มาเบิ่งราคากันครับตัวนี้นี่ราคานี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตั้งไว้เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบนะครับอันนี้เป็นราคาตั้งสามารถต่อรองได้อีกอยู่แม่นบ่ครับ
ต่อรองครับ
ต่อรองได้อีกด้วยครับพี่น้องอันนี้ เจ็ดหมื่น นะครับสำหรับงัวท้องตัวใหญ่ท้องสาวท้องแรก สูงหนึ่งร้อยห้าสิบบวกด้วยครับพี่น้องนี่นมกับซี่หัวด้วยครับพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้กะสิพามาเอางัวทางอ่าจังหวัดขอนแก่นอีกนะครับพี่น้องครับอันนี้อยู่อ่าในตัวเมืองขอนแก่นแหละครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆนะครับพี่น้องครับ รับรองว่าราคาถูกใจแน่นอนครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มีมาให้พี่ให้น้องนี่เป็นงัวท้องสองโตวด้วยครับพี่น้องครับวัวท้องแล้วก็รับประกันท้องครับพี่น้องครับเอาผู้ใดท่านยังท่านได้พี่น้องต้องบอกไว้ก่อนครับพี่น้อง เตรียมเบอร์จดปากกาไอ้จดเบอร์โทรไว้เลยนะครับพี่น้องครับเตรียมปากกาจดเบอร์โทรไว้เลยนะครับเนาะมื้อนี้มีงัวมาให้พี่ให้น้องนี่จังสาวน้อยแดงเข้มตัวนี้นะครับเด้อกันหนาสุดเลยแหละครับอันนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องครับนี่ ก่อนอื่นที่จะ ไปเปิดราคาวัวนะครับพี่น้องครับก็ไปทำความรู้จักกับทางเจ้าของวัวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ผมช่างต้อมครับ
พิกัดตรงนี้อยู่ไสครับ
อยู่บ้านหนองไผ่ครับ
บ้านหนองไผ่
บ้านหนองไผ่ ตำบลศิลา
ตำบลศิลา
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
อ่าพิกัดตรงนี้ก็เลี้ยวเขาซอยอ่า
โตตาชั่วครับ
โตโยต้าชัวร์นะครับพี่น้องครับนี่แหละเขามานี่กัน
ถ้ามาทางอุดรก็ บ่อนในถึงโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับเลี้ยวก้อนครับ
อ่า นี่นะครับพี่น้อง
หันมาทางโคราชไปกลับรถเลยรถตัดไปไปกลับรถครับก็สิเห็น มองกลับรถกลับรถมาเลยครับเลี้ยวหัวตรงมายิ่งง่ามาเห็นตัวตาชั่วก็เลี้ยวซ้ายเขาเลยครับ
ครับผม
เลี้ยวซ้ายเขามาประมาณห้าร้อยเมตรก็เห็นแล้วครับผม
อ่า กกซ้ำสาใหญ่นี่นะครับเนาะเป็นป่าอยู่นี่แหละครับพี่น้อง
ครับ ครับเป็น ปลาเป็นอูเป็นยังอยู่นี่ครับ
ครับผม เอามื้อนี้ก็ถือว่ามีงัวอ่า แม่ใหญ่นะครับเป็นแม่ท้องทั้งสองแม่นะครับแล้วก็ผู้ใดมักในสายเท่าบนนะครับเด้อจังไปเบิ่งอยู่อ่านอนอยู่ใต้ห่มไอ้น้ำสานะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากงัวท้องตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ อ่าเริ่มว่า งัวท้องตัวนี้นี่เป็นได้ท้องที่ใดครับ
ท้องลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับพี่น้องครับซึ่งใบอ่าผสมอยู่ในนี่กับน้ำผมนี่เด้อพี่น้องเด้อกับผสมอ่า เอส เค ห้าเก้าสี่นะครับพี่น้องครับซึ่ง เอส เค ห้าเก้าสี่นะครับพี่น้องครับนี่พอพันกับตามรูปนี่แหละครับอ่าซึ่งผมเห็นตัวจริงมาแล้วตัวใหญ่ดีนะครับเด้ออยู่อยู่ศูนย์ลีดครับพี่น้องครับนี่แหละเดี๋ยวจะพาเบื้องด้านข้างเนาะ แล้วก็ในส่วนของวันที่ผสมนะครับพี่น้องครับกับผสมวันที่สิบหกเดือนพฤษภาปีหกสี่นะครับพี่น้องครับ นี่แหละผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับก็ ประมาณสามเดือนนะครับ อันนี้ตรวจท้องไปครับตัวนี้
ตัวท้องนะครับ
ตรวจท้องแล้วนะครับเนาะเอา
ครับตัวท้องนะครับ
งัวลำโตยาวโตใหญ่เด้อครับพี่น้อง ส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกแน่นอนครับพี่น้องนี่หลังตรงดิกครับพี่น้องครับใครอยากจะได้งัวแม่ใหญ่ๆติดทองแล้วชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องครับอ่ากลับมาเอาตัวนี้ครับ เอาติเบิ้งส่วนหน้าก่อนครับก่อนจะไปเบิ้งราคากันนะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้าหูกะสิอ่าเสมอปากพอดีแหละครับพี่น้อง อันนี้สีแดงเข้มดีนะครับเด้อนี่แหละแข้งไอ้ขาดำโบดนะครับพี่น้องครับ บักเผาใหญ่ๆนี่แหละพี่น้อง นี่ สีผ้าพีผ้าหนองยางอ่าวนเบิ้งอ้อมรอบๆโตเลยนะครับพี่น้องครับ วัวท้องแรกท้องสาวสดๆนะครับ ตรงนี้ลารับประกันทุกอย่างป่ะครับนี่
รับประกันทุกอย่างครับทกท้อง
รับประกันทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่าง
ขาทกขาถอน
ครับ
สี่โค้งส่วงสุดนี่บ่มีนะครับเนาะ
ครับ บ่มีครับบ่มี
ไม่สุดนะครับพี่น้องครับแล้วก็ที่สำคัญรับประกันท้องครับพี่น้องตัวนี้ท้องชัวร์ๆผู้ใดกำลังอ่ามองหางัวท้องอยู่นะครับพี่น้องบ่ต้องไปจมว่า
ตรวจตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับ
ตรวจท้องให้เรียบร้อยบ่ต้องไปจมว่าซื้องัวไปแล้วได้งัวหมันผสมบ่ติดนะครับพี่น้องเอาตัวนี้ไปครับพี่น้อง อ่าบัดนี้มาเบิ่งราคากันครับตัวนี้นี่ราคานี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตั้งไว้เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบนะครับอันนี้เป็นราคาตั้งสามารถต่อรองได้อีกอยู่แม่นบ่ครับ
ต่อรองครับ
ต่อรองได้อีกด้วยครับพี่น้องอันนี้ เจ็ดหมื่น นะครับสำหรับงัวทองตัวใหญ่ทองสาวทองแรก สูงร้อยห้าสิบบวกด้วยครับพี่น้องนี่นมกับซีหัวด้วยครับพี่น้องเด้อ
นมซีเต้า
นะ
บ่มีติงครับบ่มีติง
นมซี บ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ
แต่
จะ
ยาวนิดนึง
อ่าเล็บยาวนี่แต่งเอาไว้ปัญหาครับพี่น้องครับ
นิดนิดเดียวครับบ่
ได้พันธุกรรมได้แม่มันงามไปอยู่ครับพี่น้องครับ อ่า นี่นะครับก็ถือว่า
เดี๋ยวปัจจุบันบ่บอกว่าเล็บ อันโพหน้าครับ
อ่า
มันเล็บโพนิดเดียวครับเล็บโพนิดเดียว
ครับผม อ่าสำหรับตัวนี้ห้องไว้เจ็ดสิบก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับเจ้าของงัวผู้ที่เพิ่นเลี้ยงนะครับพี่น้องเด้อถือว่าหายากเด้ครับพี่น้องงัวอ่าที่เป็นงัวแม่ใหญ่นะครับ กะกะให้พี่ให้น้องเขามาเบิ่งตัวจริงก่อนนะครับเด้อมันจะคือในรูปคือในคลิปบ่ครับพี่น้องครับเป็นลักษณะจังไดเนาะครับพี่น้องนี่แหละแม่นตัวนี่บ่นะครับพี่น้องนี่จิ้มดำๆนี่แหละครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งแผ่นหลังเบิ่งสี่โค้งสุดบ่สุดกับเบิ่งเอาใกล้ๆครับพี่น้องครับให้เห็นใกล้ๆเลยนี่
รูปได้จับได้ครับผู้
นี่เนาะ รูปได้ใบได้งัวตัวนี้ยืนนิ่งดีเด้อครับพี่น้องเอาไอ้ลองเบิ่งทายยางให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับอ่า ขาทกขาถอนบ่จังหวะยางเป็นยังไงครับพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อ
มาเร็ว
ควรทกขาก็เอาไว้ไว้ปกติดีครับพี่น้องครับเบิ่งเทียบกับคนนี่แม่ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ อ่านี่เด้อ นู่นแหละครับพี่น้องเอา ผู้ใดซ่านี่ถือว่าเสียดายเด้อครับพี่น้องครับสำหรับงัวทองตัวนี้แม่ใหญ่
ของเสียกแล้ว
อ่า นี่นะครับพี่น้องครับ อยากจะได้มาเอาเลยนะครับพี่น้องครับผสม เอส เค ห้าเก้าสี่นะครับพี่น้องครับ นี่ ผู้แม่ใหญ่ครับพี่น้องแม่ใหญ่ผู้ใดนี่อยากได้เฝ้าเฝ้าเลยครับพี่น้องครับเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับอ่ามีอยู่สองเบอร์ด้วยครับพี่น้องศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม เจ็ด สอง หก หก หนึ่งแล้วก็ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สาม ศูนย์ แปด สอง เจ็ด นี่ก็คือเบอร์ของช่างต้อมนะครับพี่น้องครับนี่แหละใครอยากจะได้ใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องครับรับรองว่าราคาถูกใจแน่นอนครับพี่น้องอ่าตัวต่อไปเอาตัวไหนครับ
เอาตัวบดเขาครับ
อ่า นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวกาจะพายางไปธรรมชาตินี่นะพี่น้องเนาะนี่แหละครับผม นี่แม่ใหญ่แม่ยาวครับพี่น้อง นี่ต่อไปยังมีแม่บักใหญ่ๆอีกครับพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นงวดท้องที่รับประกันท้องแล้วคือกันนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ท้องนี่ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่พันธุกรรมดีก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์วัวยักษ์ละครับพี่น้องตัวนี้อ่าอันนี้เห็นว่าท้องไอ้ เค เอฟ หกแปดแล้วนะครับเนาะ
แม่นครับท้องเฮแปดรับประกันท้องให้ครับ
อ่า K รับประกันท้องนะครับพี่น้องเดี๋ยวจ้างลุกขึ้นในไปเบิ้งนะครับพี่น้องว่างัวตัวนี้ลุกขึ้นแล้วมันสิใหญ่ส่ำไหนนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ผู้ใดอยากจะได้แม่สาวตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละ นี่ สีแดงเข้มดีครับพี่น้องครับลำแข้งลำขาใหญ่ยาวนี่เดี๋ยวก็จ้างไปเบิ้งกันนะครับเนาะ
ไปลูก
เอาลุกขึ้นลูกแล้วจะพายางออกแดดโชว์
ลุกแล้ว
อันนี้ผู้ใดมักในสายเท้าโบดครับพี่น้อง
มาเร็ว
โอ้ ตัวใหญ่กว่าตัวนั้นอีกตัวนี้ไหม
ไงครับ
ตัวนี้แม่ขาวแม่เท้าตัวนี้นี่
มาเร็วลูก
อ่าตัวตัวใหญ่ก็แม่แดงเมื่อกี้เด้อครับพี่น้องครับเอามาลูกมาเร็ว เออ นี่แหละครับพี่น้องเบิ้งเทียบใส่กันนะครับ
มาเร็วมาเร็ว
แม่เท่าตัวนี้แข้งขาโบดดีนะครับพี่น้องครับ นี่ สูงสูงไงก็ตัวนั้นหลายครับพี่น้องครับกะทีอ่าคือ มีเกือบเกือบร้อยหกสิบได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้เด้อ
ร้อยหกสิบบวกครับ
อ่าร้อยหกสิบบวกตัวใหญ่ครับพี่น้องครับแข้งขาใหญ่เด้อครับเด้อ เอามาเบิ่งกันว่ารายละเอียดของงัวตัวนี้นี่ ท้องที่ว่า เค เอฟ หกแปด นี่ท้องที่ไหนครับ
ช่องสองครับ
ท้องที่สองนะครับพี่น้องครับท้องที่สองนะครับพี่น้องครับนี่แหละลักษณะรูปร่างหน้าตาของเอ่องัวแม่นี่ครับพี่น้องครับนี่ ส่วนหน้าครับพี่น้องนี่ หุ่น อย่างใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับอ่านี่เด้อผู้ใดอยากจะได้ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องครับ ส่วนหน้านะครับเนาะนี่ตัวนี้กีบเล็บสวยๆดีๆเยอะนะครับพี่น้องครับ
จีบเล็บงามครับ
อันนี้ อันนี้ปานมาแต่งไว้ครับพี่น้องครับนี่ให้เบิ้งชัดๆเลยครับพี่น้องครับนี่เด้อนอกด้านข้างนี่เป็นยังไงครับพี่น้องเอาให้มันไอ้ย่างให้มันยืนดีๆรอบนึงนะครับเออ
จ้ะ
เดี๋ยวจะให้ดูท่ายืนสวยๆนะครับพี่น้องครับ
ยังเร็ว มาเร็วยังเร็ว
อ่าเดินเดินไปลูกไป
มาเร็วเร็วเร็ว
เดินเดิน เออนี่ให้เบิ้งท่ายางไปน้ำครับพี่น้องครับ
ครับยังนะ
นี่แหละส่วนท้ายบึกๆแบบนี้ ตัวนี้แม่ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเออท่านนี้ก็ได้ครับนี่
ครับ
นี่นะครับพี่น้องเบิ้งอ่าทางนี้เด้อครับพี่น้องครับด้านข้างด้านนี้เนาะนี่แหละผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แข้งขาดำโบดีเดี๋ยวจะพาเบิ้งอ่าส่วนด้านท้ายนะครับพี่น้องครับ
นุ่มดีบ่มีติงครับ
อ่า ด้านด้านท้ายก็ถือว่าอ่าท้ายกว้าง
แผ่นหลังแผ่นหลังใหญ่ครับ
แผ่นหลังหนาครับพี่น้อง
งาปื้มปุย
หนาใหญ่ดิพี่น้องนี่ อันนี้นมซีเต้าเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่อันนี้ท้อง เค เอฟ หกแปดนะครับท้องประมาณจักเดือนละครับตัวนี้
ท้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนกับที่ท้องแกก็ตัวแดงนิดนึงครับพี่น้องครับเอา
ครับ
ตัวนั้นเปิดไว้เจ็ดสิบท้องแม่วันแม่ใหญ่แล้วครับพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแม่นี่หังใหญ่ครับครับผมนี่แหละ ลูกกัน เค เอฟ หกแปด ออกมาการกาเลสนี่ก็สิบ่ตัวใหญ่ครับคำหยังติพี่น้องตัวนี้เนาะ นี่แหละครับส่วนหน้าเด้อ นี่ส่วนหน้าโบดดำนะครับพี่น้องครับขานี่ถุงเท้าดำหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อนู่นเนาะ ใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องครับ
โอ้หูครับหู
หูนิ่งดีเด้อครับพี่น้องว่าอยู่นี่เนาะ อ่า
ครับผม
นี่แหละครับ บัดนี้ตัวนี้นี่ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบคือกันบ่ครับ
ครับ
เจ็ดสิบคือกันกับตัวนั้นเด้อครับพี่น้องครับ เอาผู้ใดอยากจะได้ตัวใดหรือว่าสามารถที่จะยกคูไปได้เลยครับพี่น้องท้องชัวร์
รับประกันท้องครับ
เจ็ดสิบกับเจ็ดสิบบ่ถึงแสนหาซ้ำครับพี่น้องได้งัวหอสี่ตัวเอาหาใส่ได้พี่น้องรับประกันท้อง รับประกันท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองตัวเด้อครับนี่ ใหญ่ๆแบบนี้บัดนี้ว่าตัวแม่ขาวแม่เท่านี่มีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
บ่มีครับรับประกันทางนี้ทุกอย่างครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างเด้อครับพี่น้องครับบ่มีตำหนิเด้อแม่ใหญ่ๆสิครับพี่น้อง ตัวนี้ย่างหนาย่างใหญ่เด้อครับพี่น้องครับก็อยากให้พี่ให้น้องมาเห็นตัวจริงอยู่ดอกพี่น้องครับนี่
เบิ่งชมเบิ่งตัวจริงได้เลยครับ
นี่มาเอา เออต้องมาเบิ่งตัวจริงก่อนครับว่ามันใหญ่คักอีหลีซึ่งอยู่ในกล้องนี่มันจะอาจสิอ่าบ่ตัวใหญ่ที่ครับจริงๆเราที่ตัวใหญ่ก็ก็ในกล้องพุ่นล่ะครับมาเบิ่งตัวจริงนี่เบิ่งมุมกว้างๆทั้งสอง
เบิ่งยืนเทียบใส่คนเลยครับว่าคนสูงผมสูงร้อย ผมสูงร้อยหกสิบเจ็ด
อ่าเบิ่งครับพี่น้องครับอ่าเจ้าของงัวนี่สูงร้อยหกสิบเจ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ เทียบกับท้ายทางท้ายงัวครับพี่น้องเอาคุณเห็นเหรอ เออเอาเดินโชว์อีกรอบนึงครับผม
อ่ะอ่ะไง
เออเขาห่มก็ได้เออ นี่แหละครับเบิ้ง ด้านท้ายด้านนี้
แข้งขาใหญ่ครับใหญ่แห้ง
โอ้อยู่นี่มีงัวใหญ่งัวงามตัวพี่น้องครับอยู่ในเมืองขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้ออ่ะเนาะอันนี้ เอาไปมานี่
ไปเร็ว
นี่แหละครับ นี่แหละยังเหลือตัวสาวแดงนะครับพุ่นพี่น้องแม่ยังไงครับผมเออ
เพิ่นเห็นจุงมาได้มีแต่เห็นย่างน้ำ
แต่เอาเอาเอาดีก็ได้เนาะ
ครับ เอาเลยเลยครับ
ครับสำหรับตัวนี้นี่อ่าเป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องตีเบอร์แล้วนะครับพี่น้องเบอร์อยู่ทางบุญละอ่าส่วนสูงตัวนี้ก็สี่ร้อยสี่แต่แต่ร้อยส
ร้อยสี่สิบบวกี่
สิบบวกได้แล้วเด้อครับพี่น้องครับ แดงดีแดงใหม่แดงเข้มเลยเด้อครับพี่น้องเด้อแดงแบบบ่มีแป้วบ่มีด่างเลยแหละครับนี่แหละส่วนไทยก็ได้พี่น้องนี่จิ๋มเนาะ นมซีเต้าบ่มีติ่งครับพี่น้องครับ
บ่ครับบ่มีจริงครับ
ตัวนี้จะสังเกตให้ฐานนมไหมครับพี่น้องคุณเห็นบ่อย่างใหญ่เลยแหละเป็นตาน้ำนมดีที่พี่น้องนี่ นี่ส่วนหน้า อ่าเป็น เอฟ หนึ่ง ลูกพ่อได้ครับนี่
เพิ่นผมก็บ่ฮู้คือกันตู้แต่ว่ามันเป็นใบใบลูกในใบมันเป็นใบสีไว้ครับในใบเพชร
ในใบ ใบ F โอ้ในใบเกิดเป็นลูกซีไว้ด้วยครับพี่น้องครับอ่า
แต่ว่าแม่เพิ่นหูยาว
ซี เอ่อแม่เป็นเป็นอันนี้งัวฮินดูบาชินตะวากะที่ได้หูทั้งแม่มาหลายนะครับ
แม่ ครับ
แต่ว่าไอ้สีเนื้อหนังนี่ก็ได้ซีไว้มากครับพี่น้องเหมาะสำหรับอ่าเป็นแม่พันธุ์แม่บอกอย่างดีเด้อล่ะพี่น้องใครอยากจะได้ตัวนี้เด้อ นี่เป็นวัว เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องครับนี่แหละหมายเลขสี่สิบเอ็ดแบรนด์ แอล อี นี่นะครับพี่น้องครับ เอา ผู้ใดเอ่อ อยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องนี่ ก็มาเอาอยู่นี่นะครับพี่น้องครับ งัวงามๆครับพี่น้องนี่ เอฟ หนึ่ง สวยๆตัวนี้นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไปแปดสิบเก้าครับ
แปดสิบเก้าเด้อครับพี่น้องครับเอาก็สมเหตุสมผลสมน้ำสมเนื้อแหละครับพี่น้องครับตัวนี้สีแดงใหม่ๆนะครับเด้อนี่แหละส่วนหน้าส่วนหูครับพี่น้องตามใบเอ่อตามใบเพชรมันมีใบเพชรอยู่ด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้ได้ใบมาแล้ว
มีมีใบมาครับมีใบมา
เป็น ลูกของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับนี่แหละโครงหน้า นี่นะครับเนาะ สวยๆแบบนี้นะครับเด้อ เอาใครอยากจะได้
น้ำไตน้ำล่างดีมัดครับเง่าดี
แบบนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ นี่เบิ้งกีบเบิ้งเล็บเอาครับพี่น้องครับอันนี้กีบก็งามๆดีเด้อครับพี่น้องครับนี่
จีบเล็บดีครับจีบเล็บดีงามหมดเลยครับ
อันนี้บ่ต้องแต่งเลยครับพี่น้องครับ อ่า พ้นเบิ้งข้างนี้อีกรอบนึงครับพี่น้องครับเอา อ่า
หูเตะบ่เป็นครับเตะยังก็บ่เป็นเฮ็ดยังก็บ่เป็นดอกหูเลี้ยงหู
นี่แหละ นี่ นี่เด้อครับ เรื่องลางเป็นยังไงทายยางเป็นยังไงครับพี่น้องครับสีนี่แจ่มเลยครับพี่น้องเนื้อหนังนี่ก็บ่เป็นขี้ไหลเด้อครับเด้อนี่อยู่นี่เพิ่นมีงัวงามมาให้ใครอยากจะได้ตัวใดนะครับพี่น้องครับก็สามารถโทรตามเบอร์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องนี่ งัวงามครับเอา ท้องสองตัวแม่บักใหญ่ครับพี่น้องกับงัวสาวแดงๆแจ่มๆครับ อ่าอยากได้มาเอาเลยที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองนะครับพี่น้องครับอยู่บ้านหนองไผ่ตำบลศิลานะครับพี่น้องครับเอาซอยข้างโตโยต้าชัวร์แล้วครับพี่น้องนี่ แม่ใหญ่ๆกับว่ามันเปิดไว้สูงไหมพี่น้องครับเปิดไว้แค่เจ็ดสิบเองนี่ครับอ๋อต่อรองเอาอีก อ่า เอาจากในคลิปนี้ผมก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับพาพี่พ่อน้องมาเบิ่งงัวของอ่าช่างต้อมเนาะครับพี่น้องครับอยู่จังหวัดขอนแก่นแล้วมักตัวใดชอบตัวใดก็ อ่า เลือกเอานะครับพี่น้องครับเอา จากในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง